สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมผ่านทางช่อง YouTube Channel รถยนต์มือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับท่านที่มีงบประมาณที่ จำกัดจำเขี่ยบอกอย่างนี้ก่อนนะฮะว่าแต่ว่า อยาก ได้รถยนต์ไว้ขับใช้งานสักคันหนึ่งนะครับก่อนที่จะเข้าหน้าร้อนก่อนที่จะเข้าหน้าฝนนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามีรถยนต์ที่เป็นราคาขายตัดราคาพ่อค้ามานำเสนอนะครับมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับกับนี่ครับ Honda Civic โฉมเตารีดที่ใครๆเรียกกันนะฮะตัวนี้ ราคาแจ้งก่อนเลยนะครับกับงบประมาณที่อยู่ในงบประมาณ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับท่านได้รถเก๋งนะครับที่ไม่ต้องตากแดดเอาง่ายๆคือ ขับรถยนต์ ไปในที่ต่างๆได้นะครับไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝนนะฮะสามารถรับส่งลูกหลานไปโรงเรียนรับส่งลูกหลานไปโรงเรียนได้นะครับอันนี้ บอกเลยว่า ถ้าท่านมีงบประมาณไม่เยอะนะครับต้องการรถใช้คันนี้เหมาะสมมากครับท่านผู้ชมครับ กับ Honda Civic คันนี้นะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก อายุอานามก็ปลาปลาเข้าไป สามสิบ ปีแล้วล่ะแต่ก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์นะครับช่วงล่าง ระบบปรับอากาศหรือว่าแอร์นะครับอันนี้ก็ยังใช้งานได้ปกติดีอยู่นะครับสำหรับคันนี้นะครับท่านผู้ชมนำไปก็คือถ้าเกิดว่าจะเอาไปแต่งเพิ่มหรือว่าเอาไปเก็บงานแล้วก็ใช้งานหรือว่า เอาไปแล้วสามารถใช้งาน ทันทีได้เลยทันทีก็ ไม่ว่ากันนะครับถือว่าถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมที่หลายๆท่านที่เป็นสายปั้นนะครับก็สามารถนำคันนี้นะฮะไปปั้นต่อได้นะครับผมว่าโฉมนี้มันก็โอเคอยู่นะรูปร่างหน้าตาสามารถปั้นสามารถเอาไปแต่ง ให้มันสวยงามได้นะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าโครงสร้าง หลักต่างๆโครงสร้างเดิมๆก็ยังสวยงามอยู่นะครับคันนี้บอกเลยมีเล่มพร้อมโอนนะครับท่านผู้ชมครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจหรือว่าต้องการรถที่อยู่ในงบประมาณที่ไม่สูงมากนะครับหลักหมื่นราคาเท่ากับรถมอไซค์เลยอย่างนี้นะครับแต่ไม่อยากเปรียบเทียบกับมอไซค์หรอกนะครับมันคนละ แบบกันนะครับก็คือมันก็มีหลายแบบหลายราคานะครับสำหรับมอไซค์แต่ว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าสำหรับท่านที่มีงบประมาณประมาณนี้แหละ สามหมื่นเก้าพัน บาทแต่อยากได้รถยนต์ไว้ใช้สักคันหนึ่งรับส่งลูกหลานไปโรงเรียนหรือว่า ขับขี่ไปตลาด เดินทาง ไกลบ้างประมาณนี้นะครับก็สามารถหรือว่าสายปั้นอย่างที่บอกไปนะก็สามารถ คันนี้แหละผมว่าตอบโจทย์ท่านแน่นอนนะครับสำหรับ Honda Civic ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก คันนี้ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับท่านผู้ชมครับภายในเนี่ยก็จะเป็น เบาะหนังก็ยังสมบูรณ์อยู่นะ นี่ท่านผู้ชมครับก็จะมีบ้างแหละ ตามอายุนั่นแหละครับสามสิบปี แต่เขาบอกว่าสามสิบยังแจ๋วนะฮะ นี่ครับ นี่ ผมชอบตรงคอนโซลหน้ามันครับท่านผู้ชมครับ ตรงคอนโซลหน้ามันดูสวยมันดูคลาสสิกดีนะครับท่านผู้ชม สวยงามมากครับคันนี้ เนี่ย ไปดูห้องเครื่องกันนะฮะท่านผู้ชมครับ ห้องเครื่องยนต์ของเขาเนี่ย ผมว่าสายแต่งสายปั้นเนี่ย ชอบเลยล่ะนะครับรถคลาสสิกแบบนี้เนี่ย อาจจะ <laughs> คลาสสิกหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ย ผมเห็นหลายๆหลายๆท่านนะครับนำไปปั้นนำไปแต่งแล้วก็เอามาขับนะครับทำสีใหม่ ทำเครื่องยนต์อะไรเนี่ยแล้วก็นำมาขับดูสวยงามนะครับลงแม็กลงอะไรหรือว่าจะเอาแม็กเดิมๆแบบนี้นะครับไปใช้งานนะครับตัวนี้ก็ดูสวยงามดูคลาสสิกไปอีกแบบนึงนะครับท่านผู้ชมครับเครื่องยนต์นะครับก็ยังใช้งานได้ดีนะครับยังแห้งอยู่เลยนะครับตัวนี้ นี่ครับ สวยงามครับคันนี้ กับงบประมาณ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โครงสร้างหลักตัวถังสีรถนะครับก็ยังดูสวยงามนะครับเครื่องยนต์นะครับช่วงล่างแอร์นะครับอันนี้ กับงบประมาณประมาณนี้ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจนะครับต้องการรถไว้ปั้นนะฮะหรือว่าต้องการรถไว้รับส่งลูกหลานไปโรงเรียนหรือว่าใช้งานนะครับในชีวิตประจำวันนะครับก็สามารถโทรติดต่อเข้ามาได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า หก หนึ่ง สอง สอง สาม ห้า เก้า ศูนย์ เก้า ห้า หก หนึ่ง สอง สอง สาม ห้า เก้า ผมเหมาเป๋าตุงรอรับสายอยู่นะครับท่านผู้ชมครับสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะครับหวังว่า รถอยู่ในงบประมาณนี้จะถูกใจใครได้หลายท่านสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ